สวยพี่อ้ำดีตามมาดีดีดีสวยมากครับ
วันนี้ให้โอกาสนะ ถ้าถือกล้องนิ่งๆได้ให้ล้านหนึ่ง
ดีเซลอะแปะแพงเป็นพัน
ฮะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะไปทำอะไรกันบ้างนะ วันนี้มีไปรับดอกไม้จากองค์หญิงค่ะ ไปขอบคุณสิงห์แล้วก็มีไปถ่ายรายการรายการหนึ่งค่ะทุกคนยังไงก็รอติดตามกันค่ะ ไปกันเลยเอ้าแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปหาพี่บนออฟฟิศกัน ของฝาก อยู่ข้างหลังเธอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ vlog ทำอะไรฮะเนี่ย
ไปออกสามแซ่บสวยเชียวชุดไทยชุดหรูชุดเขาสวยสวยมากเลยอ่ะ
หนูคงไม่มีวันมีชุดแบบนั้นแน่
อ่ะเซ็นที่ไหน
เอาแล้วพี่ไปไหนหมดอ่ะ
พี่ไปไหนหมด
พี่เขาไปรอตรงนู้น อันนี้เซ็นข้างล่าง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีว่ามอบให้ ค่ะ
ซื้อขนมมาฝากค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
จะส่ง
อาจูเนียร์ให้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวได้ขอไปด้วยกัน ลูกพี่ชื่ออะไรคะ
เปตองครับ
เล่นอะไรคะ
เล่นฟุตบอลครับ ลูกไปดูหน่อยตัวเล็กอะ
พอกันเลยค่ะ เหมือนเป็นพี่น้องที่พัดผ้ากันนะคะ เราก็ถึงกันแล้วนะคะทุกคน รับที่ตึก25ชั้นนี้ นี่เลย
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
เสียตังค์อยู่แล้วเนี่ย
เสียตังค์อีกแล้วทุกคนไม่ได้อยากเสียตังค์เลย
นี่ตัวอะไรไม่รู้อ่ะวะ
แล้วเล่นอยากได้เอง
นี่
เนี่ยลาบูบู
โอ้ยบูน่ารักว่ะ
แม่หนูยกบล็อกไปแล้วจ้ะรอมาอยู่นี่ค่ะไม่น่ารักมากเลยน่ารักน่ารัก
ขอบคุณนะพี่ชม
ไม่ใช่เธอ เฮ้ยไอ้หนูตัวสีอะไรนะ
นี่
อุ้ยสีเขียว ตาโกดตาโกด เอาอะไรดีอ่ะพี่
ซื้อสักอันสิ
เฮงๆนะ ไม่รู้จะเอาอะไรดีอ่ะเนี่ยค่ะอุ้ยลาบูบูจิ๋วค่ะทุกคน
น่ารักน่ารัก
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ thank you ค่ะ
อันนี้คือจากประตูน้ำจาก Shopee ค่ะ
นี่ซื้อ Shopee มาเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ ล้อเล่น Shopee ไม่มีขายค่ะแม่
ขอบคุณนะคะ
ฝากกับปารีส
โอเคค่ะพี่ทัศน์นะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายนะพี่บ๊ายบายบ๊ายบายวิดีโอของฝากจากปารีสค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยนี่บ้านนี้ได้สองตัวเลยนะคะ
มีลูกสองคน
อ๋อใช่ลูกสองคนนะคะประตูน้ำจากประตูน้ำ หาไม่ได้หาไม่ได้
นี่ Shopee
Shopee ค่ะ
ไม่มี หาได้ไหม Shopee Shopee มีไหมครับ
พี่บังพี่บัง
Thank you
อย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้นะคะ ไปงานยังไงให้ได้อย่างนี้นะคะ
นั่งรอ
นั่งรอยังไงให้ได้มา3กล่องอะ นี่มอนลี่ค่ะ น่ารักมาก Unbox Crybaby ค่ะ มีแฟนคลับให้มาตอนที่ไปถ่ายงาน อันนี้เป็นดอกไม้ดอกแรก
โอ้ยสีเห็นละสีอะไรอ่ะ สีม่วง
เปิดออกมาเจอเลยเว้ยเนี่ยนะคะ คือก่อนหน้านี้ไม่กล้าเล่นนะคะ Crybaby เพราะว่ากลัวจะร้องไห้ แต่ตอนนี้ปลดล็อกแล้ว เล่นทุกอัน แค่น่ารักมาก นี่ไม่กล้าเล่น Crybaby ไม่พอนะคะ เวลาถ่ายรูปไม่กล้าทำแบบนี้ค่ะ เป็นเคล็ดต้องทำแบบนี้เท่านั้นหนึ่งเท่านั้น
ไม่แต่จริงๆทำเงี้ยได้
สู้ๆอะนะ
ค่ะ
คือถือเคสไงคิดว่าแบบเป็นเลข2ก็เลยทำ
โอเคครับ
ตอนนี้โอเคละ
โอเคขอบคุณครับ
จีนเลย
ของปลอมเปล่า
ไม่แท้ดิบินไปเอามา
Crybaby ดอกไม้ Crybaby เดี๋ยวไปถอยมาอีกอันเนี้ยน่ารักมากค่ะ อันนี้เท่าไหร่วะน้อง
ใครเขาบินเขาฮิต
อันนี้ถ้าในช็อปมันประมาณ400กว่าบาท
ในช็อปก็400ถ้าพี resale อะ
แปะแพงเป็นพัน
ฮะ
พี่หมิวไอ้นี่เถอะ
ดอกไม้ดอกละพันโอเคไว้ก่อนฝากไว้ที่ช็อปก่อน กลับมาเยือนถิ่นเก่าสมาคมเทควันโดค่ะทุกคนแต่กลับมาทั้งทีจะไม่เตะกันได้ไง เตะกันดิ มา ย่า อ่ะถ้าวันนี้
ท่านี้ซ้อมมาใช่ไหม
ซ้อมมาอย่างดีซ้อมมาอย่างดีมา
แต่ไม่ได้ใช้เลย
มาเลยเอาไม่ได้เจออ่ะผิดแผนไปหน่อยเฮ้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 ยทุกคน เตะจริงนะเนี่ย
อย่าใส่สนับอย่าเพื่อน
มาดิก็มาดิครับ
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาพอแล้ว
แต่เมื่อกี้มันเตะแล้วเจ็บจริงนะคะ ทุกคนตรงเนี้ยเจ็บจริงค่ะเอา เวรกรรมมีจริงนะคะทุกคน
ดูทาง
เอาใหม่ดิเมื่อกี้คนดูไม่เห็นแพนกล้องไม่ทันอะ
ไม่ได้แล้ว
replay เลย
เมื่อกี้มันของจริงอันนี้
เอาเหรอ
มันทำไม่ได้แล้วดิ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ทำอะไร
เอ้ยวันนี้ให้โอกาสนะ ถ้าถือกล้องนิ่งๆได้ให้ล้านหนึ่งถือไว้เลยเนี่ยนะ
นิ่งๆเลย
ใช่นิ่งๆเลยนิ่งๆ นิ่งไว้ทุกคนตัดสินหนึ่งสอง หนึ่ง
เอานิ่งๆนะ
โอเคหนึ่งไว้นะหนึ่งสองสาม ฮัลโหล
โอ้
นิ่งไหมทุกคน
ไม่เอาก็ได้
1 ล้านบาท
ไม่เอาก็ได้เอาเลย
มีใครอยากเป็นผู้ท้าชิงไหมคะ
โอ้โห ไม่เอาก็ได้เอาเลย
เดี๋ยวฉันจะเป็นผู้ท้าชิงแกช่วยทำฉันสิ
เอาอะไร
ถ้าฉันถือกล้องนิ่งได้แกต้องให้ฉัน1 ล้านบาท
ไหนป่ะไม่นิ่ง
นิ่งนิ่งไงนิ่ง
อะไรถึงกล้องนิ่งๆอ่ะ
บอก มันคอมันแค้นเหรอมันแค้นอะไรแล้วหรือเปล่าทุกคน เอ้ยผู้ชายถือกระเป๋าให้อ่ะน้องน้อยเขินเอาเลยนี่เราดูแลตัวเองได้เออนี่ มันหนักอ่ะมันหนักอ่ะ
เดี๋ยวถือให้ถือให้ถือให้
ยกเหล็กไป10 โลได้
ไป
นี่ค่ะขนมจีบค่ะ สูงเท่าไหร่บอกเพื่อนดิ
สูง181
หนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่
52
นี่52นะคะไม่รู้52จริงเปล่านะคะ ดูสูงมากคนนะ
อันนี้อายุเท่าไหร่
16กับ17
โอ้เดี๋ยวสูงเลยเดี๋ยวโตไปนะคะเท่านี้ค่ะเท่านี้นะ สู้สู้สู้บ๊ายบาย
สู้สู้
เฮ้ยเข้ากับเสื้อพี่มากเลย นี่นะคะคุณพ่ออีกหนึ่งคนค่ะ คือถือมาให้เหรอ แล้วเอามาทำไม
วันนี้ผมมาซื้อให้ดูดิเท่มาก
พี่ไปตึก25ชั้นตอนนี้มี Pop Mart อยู่
เหรอ
จริง
มาแบบเล่นๆอ่ะแบบไม่ใช่ Pop Mart
พนักงานเขาเอามาขาย ซื้อมาฝากค่ะ แทนแห้เลยนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะพี่ๆ บ๊ายบาย น่านออกมาละแม่ อายน้องชาย
บอลเหรอ
นี่ของฝากน้องชายทนตีนทนมืออีกหนึ่งคน นี่เอาของฝากมาจากปารีส
อันนี้
นี่เอาหอไอเฟลมาฝากเลยนะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
บอกว่าลิฟต์ใช้ได้
อ้าวมา
ไม่ใช่
ทุกคนขอแฉหน่อย
ไม่ใช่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 ผิดฝั่งมั่ว เอาอันนี้
เจ้าหน้าที่โรยตัวค่ะ
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่โอเคเอาพี่ถือไว้เอาข้างถือไว้ข้างนึง
เช็ดกระจก
โอเคนะ
ขอเช็ดกระจกอย่างปลอดภัย
เต็มตัว
เดี๋ยวให้ ไปตัดต่อ
หนึ่งสอง
อย่าเก่งดิ
เย้ พี่ยังโอเคไหม ช่างเช็ดกระจกขอให้ปลอดภัย
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณครับทุกคน
กับทุกเรื่องเลย
ขอบคุณค่ะ
ทั้งเรื่องความรักทุกเรื่อง
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ น่ารักจังเลย
วาง
ดูแลดีมากเลยค่ะคนนี้อยากมี junior อีก10 คนค่ะ
ฮะคนเดียวก็พอแล้วมั้ง
จะได้ทำอย่างนั้นไงจะได้ช่วยหมูทำอย่างอื่นด้วยไงจะได้ไม่เหนื่อยโอเคปะ โอเคมีคนเดียวดีแล้ว เวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะคะทุกคน เราต้องรีบไปงานต่อไป นี่เราทาทับแบบเมคอัพไปเลยนะคะทุกคน เรียบยังคะคุณ
เออเรียบแล้ว เรียบแล้วครับ เรียบแล้วครับ
ไปค่ะลุยกันต่อ จนจางเลิกมัน ใครจนบางทีไม่อาจรู้
นี่เป็นคนภูเก็ตเหรอ
เทนนิสเจอพี่อ้ำตอนอายุเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
27
ตายแล้ว20 ปี
สวยมากค่ะ
ปีดีป่ะเนี่ย อยู่ปีดีใช่ไหม
ฝีมือคนนี้
พี่เจมส์ค่ะ
คนนี้
ไม่ก็อยู่กับปีดีป่ะล่ะ
คนนี้
พี่เอค่ะ
สวยและยังพอจะเป็นนางเอกในหัวใจของคุณได้หรือไม่ เฮ้
ได้ครับ
อาจจะเตะไม่สูงเท่าแต่ว่าได้นะครับ
ไปเลย ไปเลยจะมาใส่ทำไม
มาคุณเอาท่าเตะหน่อยยืน mark นี่ครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับ
ยืนสวยๆบนพ้นเต็มตัวก่อนนะตัวก่อนนะสวยๆก่อน
สวยๆก่อนเนาะ
เทสที่หนึ่งนะ
ทีนี้พอดีดีดีสวยมากครับทำไมกูต้องดูด้วยเดี๋ยวเขาเตะกูโอ้ยสวยแล้วสวยเลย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 
ช็อตแรกก็สวยแล้วอ่ะ
ดีครับคุณเทนนิสเห็นหน้ามันอ่ะมั่นใจแรงสตรองขยับตัวแบบอะไรได้อีกนะดีสวยครับเท่มาก
สวยที่สุดในวันนี้เลยอ่ะ
สวยมาก อันนี้สวยมาก อันนี้สวยมาก
รอบนี้ขอมองกล้องนะมา
กล้องนะ
สองสาม
ดี
เก่งมาก สวยมาก
งานในวันนี้นะคะสนุกมากค่ะเฮ้ยตากล้องดังระดับโลกนะคะคนนี้ <laughs> นี่นะคะทีมงานค่ะ เอาอีกหนึ่งทีมงานนะคะทุกคนอีกหนึ่ง <laughs> จำตัวเองไม่ได้ค่ะทุกคนช่วยด้วย <laughs> ผ่านไหม
สวยวันนี้ตายแล้วต้องสวยที่สุดนะแฟนว่าไงแฟนว่าไงครับ
สวยครับ
สวยไหม
สวยครับ
เคยสวยแบบนี้ไหม
สวยครับ
หรือสวยทุกวันอยู่แล้ว
สวยทุกวันอยู่แล้ว
เนี่ย
ไปถึงที่จบ
เสื้อตัวนี้ต้องขายแพงนะคะเพราะเราให้นิดใส่
มาอะไรแค่นี้ได้แค่นี้
เบาๆเบาๆ
เบาๆเนี่ยแขนขึ้นมานิดเดียวมาพักแค่นั้น ดีดีดีไม่เก่งแค่นั้นเลย พี่สาวสวยมากสาวเลย
ไปเลยไปเลย
สวย เร็วหน้าพี่สาวสวย
ดี
สวยมาก
วิ่งวิ่ง
ดีดีดีนะโอ้ท่านี้สวยอะอยากแบบ นี่สวยมาก
ดึงดึงเฉียงเฉียงเน็กไทได้ โอเค
สวยมากท็อปดีสวยสวยพี่อ้ำดีตามมา
อันนี้ดี ดีค่ะ
โคตรสวยเลย
สวยมาก
สวยเหรียญทองโคตรสวยเลย
อุ้ยสวยมาก
สวยมากคุณ
อุ้ยดีมาก
อันนี้ดีอันนี้ดี
ดีมาก
โอเคโฟกัสแล้ว
อุ้ยโคตรหล่อ
อ่ะพร้อมแล้วครับ
ครับ
เป็นคนรักทำแรงแบบเตะต่อยเตะต่อยมาทุกวันวันนี้ต้องมาทำสวยบ้างอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยชินค่ะ เจอพี่อ้ำแล้วค่ะ หล่อมากค่ะทุกคน
เสียน้องเทสแล้วนะครับ 20 ปีที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ หล่อเหมือนเดิมหล่อกว่าเดิมอีกค่ะ
ขอบคุณค่ะ